ติดตามชมสาระความรู้ก่อนใครได้ที่ RSU WisdomTV ทางระบบทีวีดาวเทียม หรือผ่านแอปพลิเคชัน RSU WisdomTV ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ Google Play และ App Store
กลับมาในช่วงที่ สาม แล้วนะคะ ในช่วงของ
ค่ะ
RSU Society ค่ะ วันนี้นะคะ อย่างที่เกริ่นเอาไว้นะคะ เมื่อสักครู่นี้ว่า วันนี้เราจะมีเทปบันทึกภาพนะคะ งานประถมนิเทศนักศึกษาใหม่
ค่ะ
มหาวิทยาลัยรังสิต ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ รังสิตนิวเจน สองพันสิบหก สาระตั้งต้นคนรังสิตค่ะ ซึ่งนางสาวเรมะปาทาน และก็นางสาวชามานเกื้อเดชนะคะ เธอทั้งสองเนี่ยได้ไปอยู่ในพื้นที่ที่คนทั่วไปเนี่ยมองไม่เห็นนะคะแล้วเธอทั้งสองก็ยังได้รับโอกาสนะคะ
อืม
จากท่านดรอาทิตย์ในการได้รับทุนการศึกษานะคะ
ค่ะ
ให้แก่เธอทั้งสองได้ศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาในคณะกายภาพบำบัดค่ะ โดยเรื่องราวนะคะจะน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามชมกันค่ะ
จากที่อาจารย์ที่ ที่โรงเรียนนะคะบอกมาก็คือรู้อยู่แล้วว่ายังไงตัวเองก็จะหมดโอกาส รู้อยู่แล้วว่ายังไงตัวเองก็จะไม่มีสิทธิ์ได้เรียน แต่ก็แค่อยากลองดูว่าเราจะได้โอกาสตรงนั้นไหม แต่เราก็ได้รู้ว่ามันไม่ได้อะค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้ติดต่อกลับมา
ค่ะใน ในกรณีของหนูนะคะก็คือเหมือนแบบว่ามามาแล้วเป็นนักศึกษามุสลิมอะค่ะที่ปิดหน้านะคะก็ เหมือนหนูเคยไปสัมภาษณ์ที่อื่นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เข้าไป เข้าไปสัมภาษณ์แบบปิดหน้าเนี้ยค่ะหนูก็เห็นแบบ คนที่สัมภาษณ์หนูอะค่ะก็ก็ทำหน้าเมินนะคะเหมือนแบบว่าเฮ้ยอะไรเนี่ยมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ถามถามแบบจะให้หนูแค่ผ่านผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นช่วงที่ว่าหนูช่วงที่คนไทยพลัดถิ่นนะคะเดินเท้าเข้าสภาพอดี แล้วเราก็ได้สถานที่จาก มหาวิทยาลัยรังสิต เขาให้เป็นที่ประชุมอะค่ะ แล้วตรงนั้นหนูก็ได้ขึ้นพูดเกี่ยวกับปัญหาของตัวหนูเองอะค่ะ แล้ว สิ่งสำคัญจากตรงนั้นก็คือหนูได้รับโอกาสที่จะได้เรียนต่อ ถึงแม้ว่าหนูจะไม่มี เอ่อเอกสารอะไรก็ตาม ขอแค่วุฒิม หกแค่นั้น เออคือแบบท่านดรอาทิตย์อะค่ะ เขาบอกว่า มาเรียนเลยไม่เป็นไร
พอหนูมาสัมภาษณ์ที่นี่ค่ะหนูมาสัมภาษณ์ในนามของทุนด้วยนะคะแปดสิบพรรษาหนูก็เดินมาเหมือนเหมือนปกติอะค่ะก็คือปิดหน้าแล้วก็พอไปเดินไปถึงกรรมการหนูก็เปิดหน้าแล้วก็หนูก็สัมภาษณ์เนี่ยค่ะ ตอนแรกหนูก็แอบคิดในใจนะคะว่า เราต้องไม่ติดแน่เลยเพราะว่าเพราะว่าเราเราปิดหน้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบนิดนึงที่ที่ว่าเขาก็ต้องตัดไปแล้วอ่ะเพราะว่าอะไรเนี่ยเดินมาก็ปิดหน้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหนูก็ไม่คาดคิดนะคะว่าหนูจะติดแต่สุดท้ายแล้วอ่ะหนูก็ติดแล้วก็หนูมาอยู่ในคณะกายภาพบำบัดคณะกายภาพบำบัดสอนมาตลอดด้วยโดยเฉพาะคำว่ารักษาผู้ป่วยด้วยหัวใจของความเป็นมนุษย์ซึ่งหนูชอบคำนี้มากมันทำให้ตัวเองอ่ะ มามามาตอกย้ำหัวใจตัวเองตลอดว่าเราอ่ะต้องใช้หัวใจเท่านั้นอ่ะในการที่ว่าจะเป็นผู้ให้ในการที่ว่าจะเป็นผู้รักษาคนคนอื่นหรือว่าในการที่จะทำอะไรก็ตามอะค่ะต้องใช้หัวใจเพราะหนูเชื่อว่าคนที่ให้ทุนหนูคนที่ให้โอกาสหนูอ่ะเขาก็ใช้หัวใจของความที่ว่าเขาอ่ะอยากให้อนาคตแก่คนอื่นนั่นนะคะมันทำให้เราเรียนรู้ว่าหัวใจเท่านั้นนะคะที่มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นคนดีหรือว่าที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเดินไปข้างหน้าอย่างอย่างสวยงามหรือจะเป็นคนที่มีคุณค่าใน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 อนาคตข้างหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะก็เป็นตัวแทนนะคะมากล่าวขอบคุณนะคะก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าขอบคุณมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะที่ให้โอกาสนะคะ เอ่อ พี่นะคะได้ทุนแปดสิบสี่พรรษานะคะ ที่นี่สอนอะไรหลายๆอย่างมาก ทำ สามารถที่จะทำให้ชีวิตของเด็กคนหนึ่งอะค่ะที่เหมือนจะไม่มีโอกาสที่จะมาเหยียบในพื้นที่ที่เรียกว่ามหาลัยหรือระดับอุดมศึกษาแต่กลับกลายเป็นคนที่ได้รับการศึกษาแล้วก็จบการศึกษา ทุนแปดสิบสี่พรรษานะคะ ไม่ใช่แค่ให้พี่คนเดียวให้แปดสิบสี่คนให้โอกาสเด็กแปดสิบสี่คน หนูอยากจะบอกว่า โอกาสในครั้งนี้อะค่ะทุนนี้ไม่ใช่ให้โอกาสแค่แปดสิบสี่คนเท่านั้นแต่จะให้โอกาส กับแปดสิบสี่คนนี้แล้วก็แปดสิบสี่พื้นที่แปดสิบสี่ชุมชนที่จะกลับไปสู่การให้โอกาสอีกครั้งและการให้โอกาสครั้งนี้จะไม่มีสิ้นสุดจะไม่สิ้นสุดที่แค่หนูคนเดียวแต่จะส่งต่อไปเรื่อยๆจนกว่าโลกนี้จะทลายค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สำหรับหนูนะคะ ก็อยากจะขอบคุณมหาวิทยาลัยรังสิตขอบคุณคุณพ่ออาทิตย์ที่มอบโอกาสที่มีค่าที่สุดในชีวิตให้กับหนูนะคะ โอกาสที่หนูได้รับในวันนี้ไม่เพียงแค่ตัวหนูเองที่ได้รับ หนูคิดว่าพ่อแม่พี่น้องคนที่บ้านของหนูก็ได้รับเช่นเดียวกันค่ะ หนูขอสัญญาว่าหนูจะใช้โอกาสตรงนี้ กลับไปช่วยเหลือคนที่บ้าน กลับไปทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ไปรักษาคนไข้ด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ และจะปฏิบัติหน้าที่รับใช้สังคม รับใช้แผ่นดินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่นะคะก็คือ
อืม
สอง นักศึกษานะคะที่ได้รับโอกาสนะคะจากท่านดรอาทิตย์อุไรรัตน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิตในการมอบทุนการศึกษาให้มาศึกษาในระดับอุดมศึกษานะคะและทั้งสองท่านเนี่ยก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จและก็นำการศึกษาที่ได้ร่ำเรียนมาเนี่ยไปทำในวิชาชีพที่จำเป็นต่อสังคมนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องนักศึกษาทั้งสองท่านนี้ด้วยนะคะโอกาสไม่ได้มีมาบ่อยแล้วก็ทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องสองท่านถือว่าเป็นผู้โชคดีมากๆเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะอันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราต้องไปพักกันแล้ว
นะ ค่ะ อ่าแต่ว่า พักกันแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่จบค่ะรายการของเราช่วงหน้าห้ามพลาดกับ
ค่ะ
Wisdom Worldwide นะคะวันนี้เนี่ยโอ้โหสาระความรู้จากทั่วทุกมุมโลกเนี่ยมีเพียบเลยนะคะแต่ว่าจะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวกลับมาชมค่ะ
ถูกต้องค่ะ